กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ สองร้อยสี่สิบสี่ ประจำเช้าวัน วันเสาร์ค่ะ วันเสาร์ที่ สิบสอง เดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มี ยี่สิบห้า รายการค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่ สามร้อย บาทจ้ะหนึ่งองค์ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเช้าวันเสาร์เป็นสมเด็จจ้ะ สมเด็จเก่านะคะพี่ขา เนื้อหาเก่าสวยค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ สามร้อย บาทจ้ะ รายการต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะ ปีสองสี่หกเก้าค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่สองนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามค่ะ รายการที่สามหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ค่ะ ปีสองสี่หกเก้าเช่นกันนะคะ รายการที่สามจ้ะ หลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะคะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ขาวค่ะ รายการที่สามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่พระรอดค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าหลวงปู่สวงค่ะ หลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนานะคะ รุ่นเทวดาเล่นดินยิ้มรับทรัพย์ค่ะ รายการที่ห้าหลวงปู่สวงจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกสมเด็จเกศชัยโยจ้ะ ต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ ต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเป็นพระซุ้มกอนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้า เหรียญสี่เหลี่ยมหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ ต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบหลวงพ่อผางค่ะ หลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะคะ ปีสองห้าหนึ่งสองค่ะพี่ๆขามาในเลี่ยมกรอบเงินนะคะ พร้อมใช้งานจ้ะ รายการที่สิบนะคะพี่ขา หลวงพ่อผางค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ด หลวงพ่อสุดวัดกาหลงจ้ะ ปีสองห้าหนึ่งห้านะคะพี่ขา หลวงพ่อสุดวัดกาหลงรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาทจ้ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะ ถ้าพี่ๆชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ สิบสอง หลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะ รายการที่สิบสองจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสาม เป็นสมเด็จค่ะ สมเด็จเนื้อแดงนะคะพี่ค่ะ สมเด็จเนื้อสีแดงค่ะ รายการที่สิบสามจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จ้ะ ปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ รายการที่สิบสี่ค่ะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้า เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกค่ะ สิบหก พระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโรค่ะ รายการที่สิบหกจ้ะ ปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ด เป็นสมเด็จเนื้อดำค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปด รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้า เป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญารายการที่สิบเก้าค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบ หลวงปู่ทวดกลักไม้ขีดค่ะ ปู่ทวดกลักไม้ขีดนะคะ รายการที่ยี่สิบจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบเอ็ด พระสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ หลวงปู่สุขค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่ขา ด้านหลังมีรอยจานนะคะ หลวงปู่สุขรายการที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสอง หลวงปู่ทวดหลังเตารีดค่ะ ในเลี่ยมพลาสติกนะคะพี่ขาหลวงปู่ทวดหลังเตารีดค่ะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสาม หลวงพ่อมุมค่ะ หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอเหนือนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเก้าค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อมุมจ้ะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ วัดปราสาทเยอเหนือจ้ะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสี่ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพลีค่ะ พิมพ์จัมโบ้ค่ะพี่ๆค่ะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพลีนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบห้า พระขุนแผนวัดบ้านกลางค่ะ จ้ะ สามร้อยบาทค่ะ หนึ่งองค์ สามร้อยบาท สององค์ ห้าร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการพิเศษค่ะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะ ปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งจ้ะ เหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งจ้ะ ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขารายการพิเศษรายการที่หนึ่งหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะ ต่อไปรายการพิเศษรายการที่สองนะคะ รายการพิเศษสองหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจ้ะ ปีสองห้าศูนย์สามค่ะพี่พี่ขาหลวงพ่อแดงยานวิลาสนะคะ ปีสองห้าศูนย์สามค่ะพี่พี่ขาหลวงพ่อแดงจ้ะ รายการพิเศษรายการที่สองค่ะ ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะ ครบแล้วทั้ง ยี่สิบห้า รายการแล้วก็รายการพิเศษ สอง รายการนะคะพี่ขาถ้าพี่ท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สาม ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สาม สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ